คนที่มีความฝันนะคะที่จะเที่ยวรอบโลกก็มีความฝันหนึ่งความฝันก็คือว่าจะต้องไปเที่ยว 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกให้ได้นะคะ แล้วก็หนุ่มคนนี้ค่ะเป็นหนุ่มอังกฤษได้สร้างสถิติใหม่นะคะ ลงกินเนสบุ๊กเลยว่าไปเที่ยว 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกภายใน 7 วันทำได้อย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
The time has come. I have got to hit the road and I'm leaving the house and I've got to leave
เจมี่ แมคโดนัลด์หนุ่มชาวอังกฤษวัย 36 ปีผู้ได้รับฉายาว่าเป็น
Livingstone. Got to go to work.
Adventure Man ได้เดินทางข้ามทวีปทั่วโลก เพื่อไปเยี่ยม 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครบทุกที่ ภายในเวลาเพียง 6 วัน 16 ชั่วโมง กับอีก 14 นาที ซึ่งถือว่าเป็นการทำลายสถิติโลก โดยเขาเดินทางด้วยการใช้เครื่องบินพาณิชย์ และขนส่งสาธารณะเท่านั้น ไม่มีการใช้เครื่องบินส่วนตัว สิ่งมหัศจรรย์ที่แรกที่เขาไปคือกำแพงเมืองจีน ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีความยาวที่สุดในโลก ก่อนจะมุ่งหน้าไปที่ทัชมาฮาลของอินเดีย สถาปัตยกรรมแห่งความรักนิรันดร์ และที่ที่ 3 ที่เขาไป คือนครเพตราที่ประเทศจอร์แดน ที่ซึ่งมีหินทรายสีแดงกุหลาบแกะสลักด้านหน้า และยังเคยเป็นนครแห่งการค้าขนาดใหญ่ในสมัยโบราณอีกด้วย
18 hours, yeah.
หลังจากนั้นเขาขึ้นเครื่องบินไปที่กรุงโรมของอิตาลี เพื่อเยี่ยมชมคอลอสเซียม สถาปัตยกรรมต้นแบบของสนามกีฬาต่างๆในยุคปัจจุบัน แล้วบินยาวไปต่อที่นครริโอเดจาเนโรของบราซิล ที่มีรูปปั้นพระเยซูคริสต์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนยอดเขา แล้วเขาก็ไปต่อที่มาชูปิชู เมืองสาบสูญแห่งอินคาที่ประเทศเปรู และท้ายที่สุดเขาไปที่ชิเซนอิชา พีระมิดขนาดใหญ่ในเม็กซิโก ที่สร้างขึ้นโดยชาวมายัน เพื่อเป็นอนุสรณ์ของเทพเจ้า ระหว่างการเดินทาง เจมี่ได้เดินทางไป 9 ประเทศใน 4 ทวีป นั่งเครื่องบินทั้งหมด 13 ไฟลต์ นั่งแท็กซี่ 16 คัน รถเมล์ 9 คัน รถไฟ 4 ขบวน และรถลากเลื่อนหิมะอีก 1 ครั้ง ซึ่งรวมระยะทางการเดินทางทั้งหมด 22,856 ไมล์ เจมี่เล่าว่า ในอดีตเขาเคยวิ่งเดี่ยวทั่วอเมริกา และปั่นจักรยานเป็นระยะทาง 22,000 กิโลเมตร จากประเทศไทยไปยังอังกฤษมาแล้ว แต่แน่นอนว่านี่เป็นการเดินทางที่ซับซ้อนและยากที่สุดของเขา เพราะมีตัวแปรหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศ ความล่าช้า ศุลกากร และอื่นๆอีกมากมาย โดยการผจญภัยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในอเมริกาอย่าง Travelport เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าแพลตฟอร์มของ Travelport ช่วยให้ตัวแทนการท่องเที่ยวสามารถวางแผน จอง และจัดการแม้กระทั่งการเดินทางที่ซับซ้อนที่สุดในโลกได้
See my family, which I haven't seen for ages, and
ในช่วง ท้ายของการเดินทาง Travelport ได้บริจาคเงินจำนวน
give Storm the llama.
22,856 ดอลลาร์ หรือ 1 ดอลลาร์ต่อการเดินทาง 1 ไมล์ของเจมี่ ซึ่งเงินจะถูกนำไปบริจาคเพื่อสานต่อภารกิจขององค์กรการกุศลในการช่วยเหลือครอบครัวที่ต้องการนำเงินมารักษาและบำบัดผู้ป่วย รวมไปถึงสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ที่ขาดเหลือให้แก่คลินิกและโรงพยาบาลในท้องถิ่น
Oh my God, and there's these two.